มามามาเข้าเรื่องกันมาวันนี้เราจะต่อจาก อี พี หนึ่งกันเลยอ่า อ่ะคือวันนี้พี่จะเล่น Pop It อ่ะเอาเพื่อนรักพี่ไปด้วยนี่น้องหลอดนี่ งามอ่ะ จะกินน้องหลอด กินไม่ได้น้องน้องน้อง แม็กเบี้ยว โอ๊ย เบี้ยวเลยอ่า อ่านี่นะครับทุกคนนี่น้องหลอดนะ น้องหลอดก็ไม่ได้ช่วยอะไรพี่ เดี๋ยวตากล้องพี่ไปไหนวะ เดี๋ยว เอา Pop It พี่ไปแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ตากล้องพี่ไปไหนวะ ไปถามเขาก่อน เยี่ยตากล้อง เยี่ย เยี่ยตากล้องเยี่ยตากล้องเยี่ยตาเยี่ยจะไปไหนอะ
แม่ไปเยี่ยวไปไหม แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าไม่ไปเนาะ
อ๋อ เออ หาตากล้องว่าไปไหนก่อน
บอกพ่อมานั่งตรงนี้ดีกว่า
เออว่ะโชคดี มา อ่ะ
ไปแม่ไปเยี่ยวก่อนนะ
นั่นให้น้องหลอดกับ Pop It หนูหายล่ะ โอ๊ย แม่ใกล้วันฮาโลวีนแล้วอ่ะทุกคนใกล้วัน ฮาโลวีนแล้วเนาะ แม่หนู แม่หนูไปก่อนนะนี่มันห้องน้ำหญิง อะไรวะ ฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ทุกคน น้ำตก น้ำโอ๊ย น้ำกระเด็นใส่ น้ำอะไรวะ
ไปไหม เข้าไหมนั่งรอตรงนั้นนะ
อ่าฮะ โอ๊ยแต่มันสูงเกินไปปะ อะไรวะ โอ๊ยสุดเดีย อ่ะ มาเข้าเรื่อง มา มาเล่น Pop It ต่อกันทุกคน อ่า นี่ทุกคนก็ได้นี่แล้ว ก็ตื่นเต้นมากตั้งแต่ได้ Pop It เนี่ย คือพี่อยากได้ Pop It นานแล้วไง ในที่สุดวันนี้ก็ได้ Pop It อะไรวะใครออกมา ก็งง มานี่ทุกคนกดได้ครบแล้ว มาต่อกันอีกด้านมา วันนี้ไวมาก นี่ทุกคนแล้วนี่อ่ะไม่ใช่ด้านเดิมนะ อะไรวะ งาน อ่ะอ่ะ อ่ะตากล้องออกมาแล้วตากล้องหญิง มาตากล้องหญิงมา เอาน้องหลอดไปทุกที่มา พาน้องหลอด พาน้องหลอดกลับบ้าน พาน้องหลอดกลับบ้านใหม่มา น้องหลอด อย่าดื้อนะ ผลว่าเลยไปคุยกับแมวอีกแล้ว หมาแมวมา หมาแมวก็ไม่ ไม่ทีหลังแม่อย่าลืมมาที่นี่ด้วยนะคือมันมีหมามาด้วย หมาในเกมไมน์คราฟอะแล้วก็น้องแก้วอะ แม่หนูเหมือนจำได้ว่าหนูเคยมาที่นี่นะว่า
เออไหนก็ไม่เคยมา
ฮะ
โยไปกินทางโน้นก็ได้
หนูเหมือนจำได้ว่าหนูเคยมานะแม่ อ๋อแต่ก่อนมันจะเป็นตลาดนี่แม่ ตลาดที่มีของเล่นน่ะ หนูเคยมาสมัยก่อนนะ
อืม
ว่าหนูมาถึงตอนนี้ปัจจุบัน ตอนนั้นคือปีสองพันสิบห้าตอนนั้นคือหนูโตแล้ว อ่ะหาตากล้อง ตากล้องถือ ถือถือถือ
พ่อล่ะ
คือว่าหนูโดน
ทางนู้นโคตรโล่งเลยพ่อ
ไม่เป็นไรนั่งนี่แหละเขาว่าเดี๋ยวเขาจะเอามอไซค์มาจอด
อืม อิสระแจ๋วดีกว่านี้อีก
ไม่เป็นไรนั่งนี่แหละเขาว่า
มาทุกคน
ไม่ดีหรอกเพราะนั่งตรงนู้นมันโล่ง
เนี่ยเนี่ยนะกดนั่งเลยพอดีกูเลยก็ได้
เอานั่ง เอ้า
มา
ส้มตำว่ะ
ไปซื้อที่เราไปซื้อ
นี่
ตังอยู่ไหนล่ะ
บอบอก
เขาว่านั่งนู่นนะตัวเองมีโต๊ะว่างเต็มนะ มาอยู่ใส่กับป้าตะกูหมกหุ่นหมกหุ่น
นี่ก็โล่งเลยนี่ไม่สิเอาจังไดอีก
เบื่อมั้ง
ไปไป ไปซื้อ
นั่งนู่นดีกว่า สว่างสวัยโล่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเฮ็ดนี่ก่อนโอ้ยมึงก็ได้
วิวดี พาพ่อไปนั่งตรงนั้นนะที่เราจองไว้นะ โอเคเนาะ เจ้า พาพ่อไปนะ
เอาแม่หนูจะจำได้เหรอ แม่น้องหลอดไปด้วย
แม่ไปซื้อส้มตำก่อน
แม่น้อง
แม่ให้แม่ไปซื้อส้มตำก่อน แป๊บหนึ่ง
พ่อยืนหนูพาไปนะตรงนั้นโล่ง
แป๊บนึงให้แม่ซื้อส้มตำมาก่อนแล้วค่อยไป
มาทุกคนเรามากดป๊อปปิดต่อกัน แต่ใครที่เคยเล่น Pop It คอมเมนต์มาได้พี่ก็ไม่ขายนะ มีแค่ชิ้นเดียวเพิ่งได้ คือพี่ไม่ขายอ่ะถ้ามีชิ้นเดียวอ่ะมา ที่พี่คงได้อ่ะไม่ขาย แน่นอน น้องหลอดก็ไม่ขายนะจ๊ะ คือน้องหลอดไม่รู้จ้าไม่ขายจ้า น้องหลอดที่ไม่ขายก็คือหายากอือฮึ แล้ว ต้องมาที่นี่ด้วยอือฮึ คือพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบมาเที่ยวอะไรบ่อยๆแต่พี่ก็ชอบการประจนภัยที่สุดนะ แหมแพะ ไปหาสัตวแพทย์ก่อนมะ อะไรไม่ได้เป็นไรสักหน่อย <laughs> ไปหาสัตวแพทย์ทำไมเนี่ย อ่ะวิ อ่ะโอ้ยคือแบบ คือพี่กดเพลินมากเลยถ้าพี่มี Pop It หลายอันอ่ะเดี๋ยวพี่ขาย ทุกคนถ้าพี่มี Pop It หลายอันอ่ะพี่ก็จะขายนะ นี่ แม่บอกให้มานี่ แม่บอกให้มานี่ จะไปส้มตำอะไรมาหรือเปล่า ส้มตำมาร้านไหน
ไปซื้อไงก็ต้องรอคิวสิลูก หนูต้องรู้จักคำว่ารอหน่อยสิ
เฮ้ย เออหนูก็รู้อยู่แต่ว่า เราเคยไปซื้อส้มตำร้านไหนเนี่ย ไม่ใช่ร้านแถวนี้ด้วย อืม เวลาเห็นแม่อะไปไหน ไม่มีมีวิธีก็คือหาไปทั่วเดี๋ยวก็เจอเอง ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวก็กลับมาที่เดิมเดี๋ยวเขาก็มากลับมาเองแหละ อืมหรือว่านั่งรอชิวๆ <laughs> เล่น Pop It ยาวๆนะ อือหือ อืม อ่ะ อาจจะเดือดร้อนหน่อย เปล่า ว่าเสียงอะไร ก็กดเพลินมากเลย
อืมแบบนั้นก็ได้ลูก
อืม เนี่ยสำหรับแบบแข็งน่ะก็มันจะมีก็ถ้ามันหันมาด้านนี้มันจะอ่อนแต่ว่าอันนี้ด้านนี้มันจะแข็งพอ ต้องใช้สองนิ้ว มาถ้าถ้าใครมีเพื่อนเยอะก็สามารถเอาเพื่อนมามาช่วยกด Pop It ได้
อ่ะปิดคลิปก่อน อี พี สาม
อ่ะเดี๋ยวไปต่อกัน อี พี สามจ้า